Hello.
เราจะไปหาเพื่อนนะครับเพราะเราเก่งต่อเมื่ออยู่กับเพื่อนนะ อืมอืม ร้อนเหมือนกันเลยเรา เสียง เรียบร้อย มาเป้า โอเค ยังไง มาไหมโอเคมา ยินว่าทำไม อยู่ไหนละโอเค ตามมาไหมจ๊ะ ยังไงเอ่ย วนอยู่สองอันนี้แหละ แล้วไม่มาแล้ว <laughs> ทิ้งเลยเหรอ โอ้โหถอดใจไว้แชท อ๋ออยู่โน่น ไปหาเพื่อนดีกว่าครับ ต้นเกมเราต้องรีบทำเกม หาเพื่อนไปเล่นด้วย วันนี้ไหน คนนั้นลบแล้ว หันเข้าหน้าต่างแน่เลย จบแล้ว ฮัลโหล อ่าสองนี้ อืม ที่เกาะ ไม่เห็นจริงเลย อืม อ้าวพี่รถเรานี่เอง ไปพี่รถ เอ่ออ่าเข้ามาครับ ยังไง ยังไงเอ่ย แม่ไม่โดน ยังไง กลัวไม้ด้วยวะ ยังไงไม่ได้อ่า <laughs> ยัง ไง
Are you serious, my brother?
อ่ามา ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ครับบิโด นิดนึงนิดนึงนิดนึง <laughs> ไม่งอน <laughs> ไปแล้ว <laughs> เล่นแค่นี้เอง ไม่นะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ เราไปหาอ่ะ ไปดูเพื่อนก่อน พี่โลน รอน้องโลนด้วย มานี่มานี่ มานี่ ไม่ไม่มาด้วยนะ ไม่อยู่ตรงโล่งๆอ่ะมันเข้าปิ้งป่องมามันจะหนียังไงเนี่ย อืมเอาผีอยู่นี่ครับเดี๋ยวเรารอ ช่วยเพื่อนดีกว่า อยู่ไหนแล้ว น่าจะโดนปะ
Why are you running?
เออเรียบร้อยครับ แสบตา ยังไง ไปต่อ
Why are you running?
วิ่งต่อ โอ้โห ข่าวอ่อน ไปไหนต่อ
You fucking
<laughs> โอเค มาให้ตีทีหนึ่ง โอเค ไม่ข้ามโอเคข้ามอยู่ ชุบ <laughs> โอเคหามุมให้เพื่อนก่อนหามุมให้เพื่อน สวย เอ้า <laughs> จบแล้วเพื่อนเอ้ยเอายังไง <laughs> กูงงกับผีแล้ว โอ้โหอุตส่าห์หามุมให้ ถ้าเขาส่องซ้ำอีกครั้งหนึ่งถ้ามันส่องติดแล้ว แต่ถ้าส่องซ้ำมันน่าจะหลุด แล้วเขาเฝ้าเหรอ อ่าก็คือหลอดแล้ว อย่าเพิ่งหนีนะ หก เอาไปแล้ว เออ สองคน ที่เป็นเขา เรียบร้อยไปดิเพื่อน นี่เสาขาวนะเฮ้ย เฟสสองนะกู กลับมา ล่อมันข้างบนก็ได้จะหลุดแล้ว ไม่ทันละเสร็จออกแล้ว อ้าวพี่โล้น ไปอ้าวกูหลงทาง <laughs> ไป อยู่ไหม ขอเปิดกล่องก่อนไปได้พยาบาลนะฮะ เพราะเรามีแทงหลังอยู่เราไม่กลัว สวย ไว้ก่อน เอ่อ ขอไปให้เพื่อนฮิวดีกว่า เอ่ออยู่ไหนอยู่ เพื่อนจ้าไปไหน เอ่อโอเค อืมเพื่อนอยู่ไหนวะ โอเคเห็นแล้วครับ เอาเขา เขาไปไล่โอเคอยู่นี่ แสบตาอ่ะไม่ติดด้วย พังเครื่องหน่อย เขาไปไล่เพื่อนเดี๋ยวนะ ไล่ไหม ไม่เห็นวะไปไหนแล้ว หลงเหรอ อ๋ออยู่นู่น โอ้ยไปสูงแชดโดนนะน่ะ ร้อย มุม ได้ไหม เออน่าจะ ได้ โอ้ยทีนึง สวย นี่ครับถ้ามันติดแต่มันไม่หล่นก็ส่องซ้ำอีกทีหนึ่งก็ หลุดนะครับแต่เขายังไล่ต่อว่ะ อืมไม่มีไม้เล่นแล้ว โล่งๆนะเพื่อนเราเซฟอยู่ โอ้โห มุมไป อ่ะไม่เอาว่ะไปไหนแล้ว วิ่งกลับมาได้ปะ เออ ทันไหม
Surprise, motherfucker.
ไม่ทัน โอเค เครียด <laughs> โนวัน เออไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นกูนะ โอเคเพื่อนไปก่อน เข้ามาแล้วเออ เคลียร์แล้ว อืม อุ้ย เกือบ นะฮะ โอเค ยังได้อยู่ เอ่อ อันนี้ไล่อยู่ อือฮึ โอเค เออ ได้ไหม เขี่ยชิชิชิโอ้ย เสียวตูดจัด โอเคเพื่อนช่วยแล้ว กูไปหาโทเทมแล้ว หนีก่อนนะเพื่อน เอาชีวิตรอดไปก่อน ขอหาโทเทมแป๊บ เออ ไม่ล้มแล้ว ไม่เป็นไรก็เฟสหนึ่งครับ เพราะว่ามันน่าจะไล่หมดอะที่สองนั้นมันไม่ยก เฮ้ยเจอ เอาแล้วเอาแล้วเอาเอา โอ้เพื่อนออกไปสองคนเลย อ่า กลับไปยกเลย ไม่ต้องหาฉัน เขาล้มที่ไหนวะ โอเค ไหนวะ เออโอเค ถูกนะครับ สวยเข้าเฟสหนึ่งอยู่ ไม่เป็นไร โอเค เห็นทางออกแล้วครับ โอ้โหผลผลยอดเลย อ่า ไป ไปดูประตูไป สวย ไปยังวะ เข้าเหรอ เออ เดี๋ยวนะ อืมโอเค น่าจะทัน แล้วนะ โอเค เพื่อน ประตูอยู่นู่น อ่า มาไล่กูไป โอเค เอ้า ไม่ไล่วะ ทันไหมนะโอเค มา กูรับ damage ได้หนึ่งแมตช์ ตามทันก็มา ตามทันเป้า ทันเป้า <laughs> เรียบร้อยผู้เบียร์ อ่า จี จี ครับ killer ฝึกหัด ฝึกเลย อ่าฮะ พอหอมปากหอมคอ พอหายง่วง